สวัสดีทุกๆคนครับ วันนี้ เรียนวิทยาศาสตร์ เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตออนไลน์ by ครูภูผานะครับ เริ่มต้นเราก็มาทำความเข้าใจในส่วนของบทที่หนึ่งกันก่อนแล้วกันครับ
หน่วยที่หนึ่ง ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์
ความสำคัญของทักษะ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ มีความสำคัญอย่างยิ่ง ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนรู้เรื่องของวิทยาศาสตร์ ในการเอาแบบประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันหรือชีวิตของเรา เราจะต้องเริ่มเรียนรู้ตั้งแต่ทักษะกระบวนการเริ่มต้นกันก่อนครับ
ปรากฏการณ์ธรรมชาติกับวิทยาศาสตร์
ก่อนอื่นขออนุญาตสอบถามนักเรียนทุกคนครับว่าเรารู้จักปรากฏการณ์ทางธรรมชาติไหมครับ ปรากฏการณ์ธรรมชาติมีอะไรบ้างครับ ฝนตกฟ้าร้อง ฟ้าผ่าน้ำท่วม ลมพัดพายุ สิ่งนี้เรียกว่าปรากฏการณ์ธรรมชาติ และสิ่งเหล่านี้ครับ นักเรียนเชื่อไหมว่ามันสามารถพิสูจน์ได้ กรมอุตุนิยมวิทยาสามารถคาดการณ์ลมพายุล่วงหน้าได้ อย่างไร ถ้าไม่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์นะครับ
ปรากฏการณ์หรือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ โดยมนุษย์ไม่ได้กระทำ เช่น กลางวัน กลางคืน น้ำขึ้น น้ำลง ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า ความหมายของวิทยาศาสตร์
เรามาดูกันครับว่าความหมายของวิทยาศาสตร์ในนิยามนี้ ว่าอย่างไรบ้าง
ปัจจุบันเป็นที่ยอมรับกันว่าวิทยาศาสตร์ไม่ได้หมายถึงความรู้เท่านั้น แต่ยังประกอบด้วยกระบวนการแสวงหาความรู้ คือการค้น
ตรงนี้ครับ เรียนลองดูให้ดีนะครับ วิทยาศาสตร์ไม่ได้หมายถึงความรู้เท่านั้น ไม่ได้หมายถึงความรู้เท่านั้นนะครับ แต่ยังประกอบด้วยกระบวนการแสวงหาความรู้ การค้นคว้าคำตอบอย่างเป็นระบบและ พิสูจน์ได้จริงครับ นี่คือสิ่งสำคัญของคำว่าความหมายของวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ไม่ใช่ความรู้ วิทยาศาสตร์ไม่ใช่ความเชื่อ วิทยาศาสตร์ไม่ใช่ศรัทธาครับ แต่วิทยาศาสตร์คือการแสวงหาความรู้ ค้นหาความรู้ ค้นหาคำตอบ อย่างเป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอน พิสูจน์ได้ ทำซ้ำได้ เกิดผลลัพธ์นั้นอย่างแน่นอน นี่เรียกว่าความหมายของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ หรือความหมายของวิทยาศาสตร์ครับ
ขอบเขตของวิชาวิทยาศาสตร์ หนึ่ง วิทยาศาสตร์พื้นฐาน หรือวิทยาศาสตร์บริสุทธิ์ โดยจำแนกออกเป็นสองสาขาได้แก่ วิทยาศาสตร์ชีวภาพ จะศึกษาสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย และวิทยาศาสตร์กายภาพ ก็จะเป็นเรื่องของเคมีฟิสิกส์
นี่คือพื้นฐานเบสิกเบื้องต้นเลยนะก็คือวิทยาศาสตร์บริสุทธิ์หรือวิทยาศาสตร์พื้นฐาน จะว่าด้วยเรื่องของสิ่งมีชีวิต และเรื่องของสิ่งที่ไม่มีชีวิตครับ สิ่งมีชีวิตคือวิทยาศาสตร์ชีวภาพ แล้วก็สิ่งที่ไม่มีชีวิตนะครับ มองหยาบๆเรียกว่ากายภาพครับ ก็จะถูกนำมาดัดแปลงเกิดเป็นวิทยาศาสตร์ประยุกต์
สอง วิทยาศาสตร์ประยุกต์ จะเป็นการนำเอาวิทยาศาสตร์พื้นฐานแต่ละสาขาไปประยุกต์ใช้ในกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน ในอุตสาหกรรม หรือด้านอื่นๆที่เป็นประโยชน์ต่อมนุษย์ เช่น วิทยาศาสตร์เกษตร วิทยาศาสตร์การแพทย์
ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นวิทยาศาสตร์ประยุกต์คือการต่อยอดนั่นเองครับเอาวิทยาศาสตร์พื้นฐาน มาต่อยอดปรับประยุกต์ใช้ในด้านต่างๆเป็นวิทยาการแขนงใหม่ๆเช่นวิทยาศาสตร์เรื่องของการเกษตรวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่มาใช้ในการรักษาผู้ป่วยหรือการต่อต้านโรคนะครับ
ความรู้วิทยาศาสตร์เกิดขึ้นได้อย่างไร
ความรู้เกิดขึ้นได้อย่างไรครับนักเรียนคิดว่าเราจะมีความรู้ทางกระบวนการวิทยาศาสตร์เกิดขึ้นได้อย่างไร สิ่งสำคัญจะต้องมีองค์ประกอบอย่างนี้ครับ
หนึ่งเกิดการสังเกต สอง เกิดจากการทดลองและการวัด สาม เกิดจากความบังเอิญ สี่ เกิดจากการจัดระบบระเบียบโดยอาศัยการสังเกต ห้า เกิดจากการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ ประเภทของความรู้ทางวิทยาศาสตร์
เรามาดูว่าประเภทของความรู้มีอะไรบ้าง
หนึ่ง ข้อเท็จจริง สอง ความคิดรวบยอด สาม หลักการ สี่ กฎ ห้า ทฤษฎี
ในส่วนของประเภทความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะครับเมื่อเรามองดูตามลำดับขั้นตอนนี้เรียงไว้จากขั้น ล่างสุดจนถึงขั้นสูงสุดนะครับข้อเท็จจริงนะครับเป็นความรู้พื้นฐานเบื้องต้นนะครับการนำข้อเท็จจริงมารวบรวมเป็นข้อมูลดิบนะครับแต่เมื่อผ่านความคิดรวบยอดผ่านหลักการผ่านกฎออกมาแล้วขั้นสูงสุดคือทฤษฎีนี่เป็นขั้นความรู้สูงสุดของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะครับ
วิธีการทางวิทยาศาสตร์ หนึ่ง กำหนดปัญหา โดยปกติการค้นคว้าความรู้จะเริ่มต้นจากการเกิดข้อสงสัยขึ้นก่อน สอง ตั้งสมมติฐาน เป็นการกำหนดคำตอบล่วงหน้าของปัญหาข้อสงสัยนั้นๆ ว่าน่าจะเกิดจากอะไร สาม ทดลอง คือการทดลองพิสูจน์จากสมมติฐานที่ตั้งไว้เพื่อให้ได้คำตอบจริงที่แน่ชัด สี่ รวบรวมข้อมูล คือการนำผลการทดลองมารวบรวมแบ่งกลุ่มทำสถิติวัดผล
ครับและนี่ก็เป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่ เราใช้เป็นพื้นฐานเบสิกนะครับก็หวังว่าวันนี้นะเราจะได้ความรู้จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ซึ่งคลิปนี้ถ้าจะมองไปแล้วเป็นกระบวนการพื้นฐานซึ่งเราสามารถเรียนรู้ได้จากหลายช่องทาง ครูเองก็ขอฝากพวกเราไว้ในส่วนของการคิดนะครับหรือกระบวนการทางวิทยาศาสตร์อยากให้พวกเราไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันถ้าหากใครมีคำถามมีข้อสงสัยใดๆนะครับสามารถสอบถามได้ที่ใต้คลิปนี้หรือ อาจจะ ทำแบบฝึกหัดนะครับในคลาสท้ายคลาสได้ครับเพื่อเป็นการทดสอบทบทวนความรู้ของตัวเองและสิ่งสำคัญที่สุดครับนอกเหนือจากที่ครูสอนที่เป็นความรู้แล้วอย่างที่บอกครับวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ความรู้อย่างเดียวแต่จะต้องผ่านการพิสูจน์ค้นหาคำตอบและสามารถพิสูจน์ได้ครับฝากเรียนทุกคนขอให้มีความสุขกับการเรียนวิทยาศาสตร์ครับสวัสดีครับ